ไปดูกันที่จังหวัดสุรินทร์กันบ้างค่ะที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์นะคะร่วมกับสำนักงานขนส่งจังหวัดสุรินทร์ค่ะเปิดจุดบริการอาชีวะขนส่งอาสาช่วยประชาชนเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่บริเวณหน้าตลาดเมืองใหม่ ไอ คิว ค่ะตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นายชำนาญชื่นตาค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานเปิดโครงการอาชีวะขนส่งอาสาช่วยประชาชน
อืม
เทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษากับกรมการขนส่งทางบกค่ะเพื่อบริการประชาชนในช่วงเดินทางสัญจรกลับภูมิลำเนาช่วงเทศกาลปีใหม่ทั่วประเทศ หนึ่งร้อยห้าสิบ จุดโดยมีการให้บริการตรวจเช็คสภาพรถยนต์ค่ะรถจักรยานยนต์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แก่ประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่
ครับ
นอกจากนั้นนะคะก็ยังเป็นการฝึกให้กับนักเรียนนักศึกษาค่ะรู้จักการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมมีจิตอาสาทำงานร่วมกันเป็นทีมเพื่อสนองนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาค่ะ
อ่าฮะ จากนั้นนะครับก็ได้มีการจัดจุดบริการประชาชนนะครับตามโครงการอาชีวะขนส่งอาสาช่วยประชาชนเทศกาลปีใหม่ หกแปด นะครับ ทั้งเบิด สาม จุดประกอบด้วยจุดบริการตลาดเมืองใหม่ไอคิวดำเนินการโดยวิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์นะครับ สอง จุดบริการกมสิบแปด บ้านเชื้อเพลิง ตำบลเชื้อเพลิง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นะครับ ดำเนินการโดยวิทยาลัยการอาชีพปราสาท และ สาม จุดบริการปั๊มน้ำมันปตท เจ เจ ปิโตรเลียม จำกัดมหาชนดำเนินการโดยวิทยาลัยการอาชีพท่าตูมนะครับ การดำเนินงานโครงการในเที่ยนี้นะครับ ได้ดำเนินการระหว่าง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ถึง ห้า มกราคม หกแปด นี่แหละนะครับ ประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาทางสุรินทร์นะครับ หรือประชาชนชาวสุรินทร์นะครับ ก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้ฟรีนะครับผมนะฮะ รอเรือครับบ่สุรินทร์เนาะ
ใครที่ผ่านไปผ่านมาในช่วงนั้นในบริเวณนั้นก็สามารถไปใช้บริการกันได้ค่ะ
ครับ ศูนย์อาชีวะร่วมด้วยช่วยประชาชนนะครับ
ค่ะ